สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว เครื่องทอด แล้วก็ครั้งแรกเลยนะคะ เราจะทอดไก่ นี่ขนาดกะทัดรัดมากเลยค่ะ อันนี้เราจะทอดไก่นะคะ หมุนมาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศา ก็ใส่น้ำมัน ใส่ตะแกรงลงไป เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดแล้วก็จะใส่ไก่นะคะ เราจะเอาไก่ลงนะคะ อันนี้น้ำมันก็กำลังเริ่มเดือด ว้าย เจียวมากเลยค่ะ ใกล้สุกแล้วจ้า มาดูกรอบเหลืองน่าอร่อยน่าทานมากค่ะ เราก็ทอดจุ่มทอดจุ่มนะคะ ใกล้เก็บ ใส่จานแล้ว เหลืองกำลังน่ารับประทานเลยค่ะ